เฮ้ย
เฮ้ย
แปลงไปดิ
ดา
ไอ้ดา
ดา
ไอ้ดา
ดา
ไอ้ดา
โอ้ดาโอ้ โอ้ โอ้ โอ้
1144 สวัสดีค่ะ ขอทราบหมายเลขเครื่องค่ะ
ไอ้สีหนุ่มมันเพจบอกว่ามันเจอไอ้ดาอิน กับเพื่อนมาอีกสองคนที่ซอยบ้านมัน
โอ้ โอ้ดาเอง โอ้
เฮ้ยเฮ้ยดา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 
มึงจะทำอะไรวะ เอาดิ อยากตายไง ฮะ มึงกลับไปได้แล้ว
ผมไม่กลับ
ถ้ามึงไม่กลับ มึงโดนข้อหาบุกรุกกับพรากผู้เยาว์แน่
เอาเลยพ่อ ถ้าพ่อแจ้งจับผมเอาเลย แต่ผมจะบอกตำรวจว่า พ่อจะพาอูไปทำแท้ง ห้ามเอาลูกผมออกเด็ดขาด
มึงมีสิทธิ์อะไรมาออกคำสั่งกู
กูมีสิทธิ์ดิวะ เด็กในท้องมันลูกกู
แต่อูเป็นลูกกู แล้วกูก็ไม่อยากให้อูมีลูกกับมึง มึงดูสภาพของพวกมึงตอนนี้ ไม่ต่างอะไรกับหมา คอยแต่วิ่งไล่กัดคนอื่น
หมาพ่อ หมาแล้วเป็นยังไง หมามันก็รักลูกมันนะ แต่พวกผมเป็นคน คนอย่างพวกผมอ่ะ ไม่มีสิทธิ์เป็นพ่อคนเลยหรือไง พ่อคิดว่าพวกผมไม่มีหัวจิตหัวใจเลยหรือไง
ใช่ เพราะคนอย่างมึง ไม่มีอนาคตไง
และอนาคตมันหน้าตาเป็นยังไงครับพ่อ มีใครเคยเห็นอนาคตบ้างไหม ถึงพวกผมจะไม่มีอนาคต แต่ว่าผมก็มีหัวใจด้วย ดาถามอูจริงๆอะ อูอยากเอาลูกเราออกจริงๆเหรอ
ดา ถ้าอูเก็บเด็กไว้ ดาจะเลี้ยงอูกับเด็กได้จริงๆเหรอ อูเอง ก็อายุเพิ่งจะ17เองอะ ส่วนดาก็ยังเรียนไม่จบ ยังไม่มีงานทำด้วยซ้ำอะดา แล้วอย่างเงี้ย อนาคตของอูกับเด็ก จะเป็นยังไงล่ะดา ดาตอบอูหน่อยได้ไหม อูว่า มันคงยังไม่ถึงเวลาจริงๆอะดา แต่ดารู้ไหม ก่อนหน้าเนี้ย อูไม่เคยมีความคิดแบบนี้เลยนะดา วันนี้ เลยดา วันนี้ดายังไปคอนเสิร์ต มีเรื่องไปวันๆอยู่เลยอะดา แล้วแบบเนี้ย อูจะยังฝากชีวิตอูไว้ที่ดาได้ไหม ได้ไหมดา
อูคืออูใจเย็นก่อนนะคือ ดาเข้าใจสิ่งที่อูพูดนะดาเข้าใจอูนะแต่ ดาขออูอย่างเดียวได้ไหมอะ อูเก็บลูกเราไว้นะแล้วเดี๋ยวดาเลี้ยงเอง
ดาเลี้ยงเองเหรอ ดายังเลี้ยงตัวเองไม่ได้เลยแล้วดาจะเลี้ยงเด็กได้ยังไงดา
พอละ ไม่ว่ามึงจะคิดยังไง หรือมึงจะพูดยังไง กูไม่ยอมให้ลูกสาวกู ต้องมีมลทินกับคนอย่างมึง
มนทินเฮียอะไรพ่อมนทินเฮียอะไรที่พ่อจะเอาเด็กออกที่พ่อจะทำแท้งลูกมันมนทินที่สุดในโลกแล้วพ่อทำด้วยอะไรจิตใจพ่อด้วยอะไร
มึงเอาจากไหนไอ้สัสปากดีนะมึง เอาเลย เข้ามา
ใจเย็นใจเย็น พ่อครับ ผมขอโทษครับพ่อผมขอโทษที่ผมก้าวร้าวครับพ่อ ผมขอโทษที่ผมพูดจาอะไรไม่ดีไป แต่ผมขออย่างเดียวนะครับพ่อ ผมขอให้อูเก็บลูกไว้ได้ไหมครับ แค่อูเก็บลูกไว้ แล้วผมจะเลี้ยงลูกเองผมจะรับผิดชอบเองทุกอย่างครับพ่อ
แล้ว9 เดือนที่อูตั้งท้องอูก็ต้องดูแลเด็กในท้อง มึงอย่ามาคิดเข้าข้างตัวเองหน่อยเลย แล้วพอเด็กท้องโต อู กู กับครอบครัวกู จะเอาหน้าไปไว้ไหน
โอ้ยมดมาว่ะบิลลี่ บิลลี่ ผมไม่รู้จริงๆครับพ่อผมไม่รู้จริงๆ แต่ผมรู้อย่างเดียวครับพ่อ ขอให้อูเก็บลูกไว้ได้ไหมครับ ขอให้อูเก็บลูกไว้แล้วพอลูกคลอดออกมาอูไม่ต้องทำอะไรอีกเลยผมจะไม่มายุ่งจะไม่มาหาอูอีกเลยครับพ่อ ขอให้อูเก็บลูกไว้ได้ไหมครับ ถือว่าพ่อสงสารเด็กได้ไหมครับถือว่าสงสารเด็กในท้องนะครับพ่อ
เฮ้ยตามึงไหว้มันทำไมวะไอ้คนที่เฮี้ยนี่มันไม่สมควรถูกไหว้หรอกไอ้
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงหยุดมึงหยุดเลยหยุดเลย
โอ้ยปากเหี้ยเนี่ยเอา
หยุดแล้วมึงจะให้กูทำยังไงมึงให้กูทำยังไง ที่กูไหว้เขาเนี่ยที่กูกราบเขาเนี่ยกูทำเพื่อลูกกู กูกราบลูกกูมึงเข้าใจไหม พ่อครับ ผมรู้ครับพ่อ ว่าชีวิตผมมันไม่ได้เรื่องว่าผมมันเหี้ยผมมันเลวชีวิตผมมันก็ได้แค่นี้แหละครับพ่อ แต่ชีวิตลูกผมอะ ผมขอได้ไหมครับ
หมด
ลุงครับ ถึงแม้ว่าเพื่อนผมมันจะเป็นเด็กช่าง ดูเหี้ยดูเลวอะ แต่ยังไงลูกในท้องกูก็เป็นลูกมันนะครับ ลุงอย่าให้กูเอาเด็กออกเลยครับ ถือว่าพวกผมขอแล้วครับ
กลับ